สวัสดีค่ะ ทุกคนก็อยู่กับในช่องแพรวาประภาสีแสนสุสติ Channel นะจ๊ะ ก็วันนี้แพรวามีเรื่องจุดประเด็นสำคัญจากที่โรงเรียนเนาะก็คือ วาเนี่ย ตอนแรกวาไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่มันเกี่ยวกับตะขอตรงกระโปรงอะเนาะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าพอมาดูเอ้ามันแตกออกจากกันวาก็เลยงั้น บอกครูที่เรียนนะคาบนั้นวาเรียนวิชาคณิตอยู่แล้วซึ่งครูเขาก็ยืนต่อหน้าโต๊ะไอ้แก้มขึ้นหลักหัวเนี่ยแหละมันก็อยู่ข้างหน้าปกติพอครูอ้อมเขาก็จะมาเช็คงานถูกไหมแล้วหนูก็บอกว่าครูอ้อมทำไงดี ไอ้ตรงที่มันเกี่ยวตะขอของหนูอ่ะมันแตกออกจากกระโปรง คือแตกหลุดออกมาแต่ก็ไม่ได้หลุดหมดนะหลุดแค่ครึ่งเดียวแล้วครูเขาบอกว่าครูในห้องพักครูอ่ะ เย็บได้กันทุกคนพอไอ้เราก็เข้าไปที่ห้องพักครูใช่ปะแล้วเราบอกว่า ขออนุญาตเข้าห้องค่ะครู หนูก็บอกว่า ครูวาสนาคะเย็บให้หนูหน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยครูวาสก็บอกว่าได้งั้นก็ขอครูหญิงแล้วครูหญิงก็บอกว่า มีคนยืมเอาไปแล้วแล้วก็เขาบอกว่าจะยุ่งอะไรนักหนาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบ ด้วยเป็นเด็กอะไม่กล้าบอกครู หรือยังไงหรือรู้สึกว่าเขาอยากทำงานอะเขาก็ทำงานไปสิแล้วขอเคลียร์กันตรงๆเป๊ะๆเลยนะถ้าใครเห็นว่าว่าครูอย่า กล่าวหากันช้าๆนะคะ อ่ะบอกให้ชัดๆเลยว่า วาไม่ได้กล่าวหาครูจริงๆวาบอกครูว่า ครูวาดแค่ เย็บให้หน่อยแต่พอ ครูต้อยบอกว่างั้นให้ สมมุติว่าเป็นครูต้อยบอกว่าหงหยิบเข็มที่โต๊ะพี่นี่แหละเอามาเย็บให้น้องหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็เลยหยิบมาแล้วครูวาดบอกว่าครูวาดจะเย็บให้พอครูวาดบอกว่าทีว่าแพรวางั้นไปใกล้ๆครูหงสิงั้นเดี๋ยวให้ครูหงเย็บให้พอครูหงเย็บให้หนูก็จับปกติแล้วข้างในก็จะมีครูหญิงครูใหม่ ครูวาสนาครูหงแล้วก็ครูต้อย กันหลายคนเลยแล้วตอนนั้นอาวาก็จับกระโปรงอยู่พอพยายามอย่าให้กระโปรงหล่นไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโป๊เอาถูกไหมกระโปรงมันจะหลุดง่ายของว่ามันคือน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะทุกคนไม่ได้ลดลงไม่ได้ขนาดไหนเลยอะ พอเย็บอยู่พวกเขาก็บอกว่า ช่วงนี้คุณไม่ได้ไปติดตามช่องแพรวาเลย วาก็บอกว่า ไม่เป็นไรครูแล้วเขาก็ถามว่าช่องแพรวาช่องอะไรวาก็บอกว่าช่องประภาพิศสุสันติ Channel ไงคะครูครูลืมไปแล้วเหรอลูกศิษย์คนนี้ไง ชื่อหนูเต็มๆตรงหน้าปกตรงเนี้ยไม่เห็นหรอคะครูตรงใกล้ๆนมหนูเนี่ยมีชื่อว่าประภาพิศสุสันติครูก็พิมพ์ไปสิคะในช่องยูทูบเบอร์ก็พิมพ์ว่าประภาพิศสุสันติไปเนี่ยก็เจอแล้วค่ะแล้วช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะถ้าครูคนไหนยังดูคลิปแพรวาอยู่นะตอนนี้ครูช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะแล้วถ้ามีคลิปใหม่มาเนี่ย วาจะ ให้ครูดูทุกคอนเทนต์ที่ว่าจะถ่ายคลิป ซึ่งว่าล่าสุดที่ว่าอัปเดตลงไปเนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับการร้องเพลงส่งอวตารของ คุณยายเนาะหรือเขาเรียกว่าเพลงเกี่ยวกับความหมายเกี่ยวกับยายที่ยายต้องเสียไปอะไรอย่างนี้ แต่คราวนี้เราก็แบบมีความสุข เห็นที่โรงเรียนมีความสุขเราก็มีความสุขตาม แล้วรู้สึกว่าแพรวาได้ขึ้นม.4 แล้วว่าก็ดีใจ แต่ผลสุดท้ายต้องจ่ายค่าอะไรก็ไม่รู้ค่ามอบตัว กี่หมื่นนะ 24,000 แง่ทุ่นๆเลย ฉันไม่ได้พูดคนเดียวนะครูไก่ก็พูดตอนโทรศัพท์ดิฉันที่ดิฉันถ่ายเนี่ยเขาคือวาโทรไปหาย่าแล้วบอกย่าว่าเดี๋ยวย่าคุยกับครูนะ แล้วครูไก่ก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณย่า อันนี้ครูไก่ครูประจำชั้นของน้องแพรวานะคะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบ ค่ามอบตัวหนุนนี่นั่นชงชุดอะไรงี้เดี๋ยวก็ต้องไปจ่ายโดยอัตโนมัติเนาะในห้องสหการแต่ณตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมาก งั้นขออัปเดตคลิปนี้เป็นคลิปที่มาในช่วงเดือนนี้แล้วก็ช่วงสัปดาห์หน้าแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งมีสัปดาห์หน้าที่เรียนแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งสอบเนาะแล้วก็รอปิดเทอมมาก็จะกะว่าจะไปฟิตเนสเนาะเพื่อจะไปฟิตหุ่นใส่ชุดแบบนั้นกัน ทุกคนจะรอดูว่าจะผอมแค่ไหน ถึงขั้นต้องซื้อผ้าบองไซส์เล็กสุดหรือเปล่าอาจจะไซส์ S ไซส์ S ไซส์ XS เลยไหมคะ งั้นเจอกันแน่กับชุดม.4 แบบใหม่มีเนคไทมีเข็มขัดแน่นอน เจอกันม.4 สอบรอบที่3นะกว่าจะผ่าน เครียดเลยทุกคน